สวัสดีค่ะ มาชมมาส่อง ความงดงามในพุทธศิลป์ของพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เกศไชโย7ชั้น กุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัย ลักษณะพิมพ์ทรงของพิมพ์เกศไชโย7ชั้น เกศจะยาวตรงกลาง มีปลายเป็นเส้นเปลวแหลมชัด เกศไชโยแท้จะเป็นเส้นเรียวยาวแบบเปลวไฟ ซึ่งเกศสูงเป็นเปลวตรงตามลักษณะพิมพ์ ฐาน7ชั้น จัดเรียงเป็นชั้นลดหลั่น มีลักษณะไม่เท่ากันเล็กน้อย ซึ่งเป็นธรรมชาติของการกดแม่พิมพ์ด้วยมือ องค์พระดูแบนและบางเล็กน้อย ลอยตัวจากพื้น ถือว่าตรงกับพิมพ์เก่าในสายพระสมเด็จวัดระฆัง ผิวองค์พระและเนื้อหามวลสาร ลงรักน้ำเกลี้ยง สีผิวโดยรวมเป็นสีน้ำตาลเข้มเกือบดำ คล้ายรักน้ำเกลี้ยงที่เก่าแห้งจัด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์หนึ่งขององค์พระที่มีอายุหลักเกิน 150 ปีขึ้นไป และยังพบรอยแตกลายงา และฝ้ารักขาวบางๆทั่วผิว โดยเฉพาะบริเวณซุ้มและขอบฐาน เป็นจุดที่ดีมาก เพราะรอยแบบนี้ไม่สามารถทำปลอมให้เหมือนธรรมชาติได้ง่ายๆค่ะ ลักษณะรักแห้งตายสนิท บ่งบอกว่าไม่ได้ลงรักใหม่ เป็นรักเก่าแท้ที่ดูซึมลึกเข้าสู่ผิว เนื้อแห้งแบบละเอียด มีรอยยุบตัวเล็กน้อยเป็นธรรมชาติ พุทธคุณขององค์พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศไชโย ชนะศัตรูหมู่มาร ค้าขายกำไรดี ลักษณะเด่น เกศขององค์พระเรียวยาว เป็นเปลวแหลม และฐานที่มี7ชั้น เรียงลดหลั่นลงมาสวยงามแบบฉัตร เส้นสายขององค์พระดูบาง เนียน ละเอียด เพราะมีความปราณีตจากฝีมือช่างหลวงที่ชำนาญสูงสุด นั่นคือหลวงวิจารณ์เจียรนัยในยุคนั้นเอง องค์พระดูรอยตัวไม่ติดพื้นพิมพ์แนบสนิทมากนัก เป็นเอกลักษณ์ของพระแท้ที่เกิดจากการกดพิมพ์ด้วยปูนสดที่มีการหดตัวตามธรรมชาติ ลักษณะองค์พระผ่านเวลานานมากว่า 150 ปี จึงทำให้เห็นรอยลานแบบใยแมงมุม ลานธรรมชาติทั่วองค์ ความแห้งจัดของเนื้อมีลักษณะด่างๆแบบงาช้างเก่า การยุบตัวของปูน บางจุดโดยเฉพาะขอบองค์พระ ฐานและซุ้มครอบแก้ว ลักษณะการลงรักน้ำเกลี้ยง เป็นลักใส มีความเงาบางๆที่ผิว และยังเคลือบด้วย ขี้ผึ้งปลุกเสก และองค์พระที่ผ่านการลงรักน้ำเกลี้ยง แล้วเก็บไว้นาน ลักจะซึมเข้าเนื้อ บางจุดอาจเกิดความหมองคล้ำ หรือด่างตามธรรมชาติ ในองค์พระหากรักยังติดอยู่บางส่วน และไม่มีรอยล้างลักใหม่ ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญของความเก่า ดั้งเดิม พระแท้จะไม่มีกลิ่นของสารเคมีใหม่ หรือร่องรอยการล้างเคลือบ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศไชโย7ชั้น ลงรักน้ำเกลี้ยง เป็นพิมพ์ของท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัย เป็นพระที่สะท้อนความเก่าอย่างชัดเจน ทั้งในด้านพุทธศิลป์และมวลสารสำคัญ จุดสังเกตความเก่าของพิมพ์นี้ ดูที่ฐาน7ชั้น ต้องเรียงซ้อนชั้นแบบฉัตร ลดหลั่นชัดเจนแต่ไม่แข็งทื่อ ปลายเกศแหลมคมยาวเหมือนเปลวไฟ ผิวขององค์พระ รอยลานแห้ง รอยยุบ รอยคาบ ฝ้าธรรมชาติ ส่วนซุ้มครอบแก้ว ซุ้มมน แต่อาจมีรอยแตกแหว่งจากการกดพิมพ์ก็เป็นได้ ความลึกของพิมพ์ มีความตื้นแต่ชัดเจน ไม่ลึกเกินไป ซึ่งเป็นลักษณะของแม่พิมพ์เก่าที่ใช้บ่อย เนื้อขององค์พระแห้งเก่าสมบูรณ์ เนื้อหนึบแกร่งดูคลาสสิก มีรอยรูพุน หดยุบแยกแตกราย งดงามล้ำค่ามากๆเลยค่ะ ในองค์พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศไชโย มีพุทธคุณทางด้านเมตตา มหานิยม มหาโชคมหาลาภ แถมคงกระพันชาตรี ค้าขายดี ทำการสิ่งใดก็เกิดชัยชนะ พระสมเด็จ เกศไชโย มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร จะต้องมีลักษณะของอกร่องหูบายศรีมีขอบกระจกเกือบทุกพิมพ์ทรง เนื้อของพระสมเด็จเกศไชโยอาจแบ่งได้เป็น3ลักษณะ เนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มปานกลาง และเนื้อแกร่ง พระสมเด็จเกศไชโยจึงถือได้ว่าเป็นพระสมเด็จอีกตระกูลหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ทั้งในด้านการปลุกเสก การบรรจุกุ ส่วนผสมมวลสารในการสร้างนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นของดีของวิเศษ ซึ่งสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี มาประสมเป็นเนื้อพระ ส่วนใหญ่จะใช้สูตรเดียวกันกับพระสมเด็จวัดระฆัง และสมเด็จบางขุนพรหมประกอบด้วยมวลสารหลักได้แก่ ปูนเปลือกหอย ผงวิเศษ ผงอิทธิเจ ผงพุทธคุณ ผงปัทมัง ผงมหาราช และผงตรีนิสิงเห ข้าวสุกกล้วยป่าดอกไม้แห้ง น้ำมันตังอิ้ว และมวลสารสำคัญอื่นๆอีกมากมาย ขอบคุณนะคะที่ชมกันมาถึงท้ายคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดิน สาขาชลบุรีด้วยนะคะ เรามีทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube TikTok ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง กันทุกคนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ